สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมก๊อฟบริณกรนะครับและรายการภารกิจพิชิตขยะกันอีกครั้งนะครับจากที่เราทราบกันดีนะครับว่าเกาะสมุยของเรามีปริมาณขยะเพิ่มมากขึ้นทุกวันนะครับและผมก็ได้พาคุณผู้ชมไปพบกับวิธีการลดปริมาณขยะเหล่านั้นหลาย ๆ วิธีนะครับวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับที่ผมจะพาไปชมกันนะครับนั่นก็คือการนำขยะที่ใช้แล้วนะครับนำกลับมาใช้ใหม่หรือที่เราเรียกกันว่าขยะรีไซเคิลครับ
บรรจุภัณฑ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกระป๋องอลูมิเนียม ขวดน้ำพลาสติก หลังจากที่เราใช้เสร็จ เราก็จะนำไปทิ้งให้เป็นขยะที่ไร้ค่า แต่บรรดาพี่ๆที่นี่เขาจะคัดแยกขยะเหล่านั้น เพื่อนำกลับไปใช้ประโยชน์ได้อีกครับ
ตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับพี่ๆกลุ่มหัวใจรีไซเคิลนะครับได้ยินมาว่าที่นี่นะครับไม่ยอมให้ขยะได้เล็ดลอดออกไปข้างนอก โดยที่ไม่นำกลับมาใช้ประโยชน์นะครับ สวัสดีครับคุณแฟร์นะครับ
สวัสดีครับ ครับ
อยากจะถามคุณแฟร์ว่าสาเหตุหลักๆที่ทางโรงแรมของเราได้นำขยะพวกนี้กลับมาใช้ใหม่คืออะไรครับ
เอ่อจริงๆแล้วเราต้องกลับไปมองก่อนว่าขยะที่เกิดขึ้นจากในการปฏิบัติงานทุกวันของเราเนี่ยคืออะไรนะครับขยะส่วนหนึ่งที่เรานำมารีไซเคิลเนี่ยเป็นขยะอ่าจากธรรมชาติด้วยอย่างเช่นการตกแต่งต้นไม้แล้วก็ขยะส่วนหนึ่งก็มาจากพวกเศษกระป๋องเศษถุงพลาสติกนะครับซึ่งขยะเหล่านี้เนี่ยจริงๆแล้วถ้าเกิดนำส่งให้เทศบาลเนี่ยก็จะมีการเอ่อนำไปเผา
ครับ ครับ ครับ
นะครับการเผาขั้นกรรมวิธีในการเผาก็ทำให้เกิดมลภาวะต่อเกาะสมุยเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่ทำให้พวกเรามีความรู้สึกว่าเอ่อมันสามารถนำกลับไปใช้ประโยชน์ได้มากกว่าเดิมนะครับมากกว่าเดิมหมายความว่านำไปรีไซเคิลที่จะกลับมาเป็นประโยชน์ในการตกแต่งบ้านในการนำกลับมาใช้ในโรงแรมหรือว่าในการที่จะสร้างอาชีพแล้วก็สร้างรายได้ด้วย
ครับ อืมครับเอ่อแล้ววันวันหนึ่งนี้ทางโรงแรมขยะจำพวกเนี่ยมีเยอะมากมายขนาดไหนครับ
เอ่อจริงๆอย่างที่โรงแรมแฟร์ฮาวิลล่าเนี่ยเราก็มีการเอ่อจำกัดอยู่แล้วนะครับว่าวันหนึ่งเนี่ยขยะที่ไม่สามารถรีไซเคิลได้เนี่ยเราจะไม่ให้เกินเอ่อประมาณห้ากิโลนะครับเพราะฉะนั้นขยะที่รีไซเคิลได้เนี่ยมันก็จะมาอยู่ที่ประมาณสัก สามสี่ กิโลต่อวันนะครับซึ่งเป็นจำนวนไม่เยอะแต่ว่าขยะจะสังเกตได้ว่าขยะที่รีไซเคิลได้เนี่ยอย่างที่จะเห็นในวันนี้ครับส่วนมากเป็นขยะที่มีน้ำหนักค่อนข้างเบานะครับแล้วก็วันหนึ่งเราก็สามารถนำกลับมารีไซเคิลได้อย่างที่จะเห็นเนี่ยครับ
ครับ ครับ แล้วขยะประเภทไหนบ้างครับที่สามารถนำไปแปรรูปเพื่อกลับนำกลับมาใช้ใหม่ได้
เอ่ออย่างที่ผมบอกนะครับคือขยะประเภทที่หนึ่งก็คือขยะที่ย่อยสลายได้ได้ตามธรรมชาติอย่างเช่นที่เราจะได้เรียนรู้ในการนำไปทำเอ่อขนมไทยต่างๆนะครับซึ่งมาจากการตัดแต่งต้นไม้ในบริเวณของเราเองแล้วก็มีขยะประเภทถุงพลาสติกนะครับที่สามารถนำไปทำเป็นดอกไม้ประดับตกแต่งบ้านนะครับแล้วก็ขยะประเภทกระป๋องพวกกระป๋องโค้กแล้วก็ป๋องสไปร์พวกนี้นะครับที่สามารถนำมาตกแต่งเป็นที่ใส่ของอะไรต่างๆได้
ครับ ครับ ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูผลิตภัณฑ์กันดีกว่าครับ
ดีครับเชิญเลยครับ
สิ่งประดิษฐ์ที่เราพามาชมในวันนี้นะครับ ได้ทำจากสิ่งของที่เหลือใช้ หรือขยะที่หลายๆคนมองว่าหมดประโยชน์ไปแล้ว โดยกลุ่มพี่ๆหัวใจรีไซเคิลได้นำกะลามะพร้าวและกระป๋องน้ำอัดลมที่หมดค่าไปแล้ว กลับมาประดิษฐ์และใช้ความคิดสร้างสรรค์ ให้กะลามะพร้าวและกระป๋องน้ำอัดลมกลับมามีค่า และสามารถใช้ประโยชน์ได้อีกครั้งครับ และใบเตยที่เหมือนจะเป็นเพียงใบไม้ธรรมดา แต่พวกพี่ๆได้นำมาประดิษฐ์ประดอยให้เป็นดอกไม้ที่สวยงาม พร้อมที่จะตกแต่งบ้านของเราครับ เวลาว่างๆ พี่เขายังสอนให้เด็กๆได้รู้จักการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ นำสิ่งของที่เหลือใช้มาประดิษฐ์ เป็นสิ่งของที่เพิ่มมูลค่า แหม นอกจากจะน่ารัก และยังจิตใจดีอีกด้วยนะครับ ในที่สุดขยะที่ดูไร้ค่าก็ถูกชุบชีวิตให้มีคุณค่าขึ้นมาครับ ซึ่งสามารถนำไปใช้ประดับตกแต่งหรือขายเป็นของที่ระลึก เพิ่มมูลค่าได้ด้วย สุดยอดไปเลยนะครับ
จริงๆแล้วขยะรอบๆตัวเรานะครับมีค่ามากกว่าที่เราคิดนะครับ ถ้าเราลองมองย้อนกลับไปนะครับ ปัญหาขยะที่เกิดขึ้นบนเกาะสมุยของเรานะครับ สามารถแก้ไขได้ด้วยมือของเราเองเนี่ยแหละครับ เพียงแค่พวกเราใช้น้อยใช้ซ้ำและนำกลับมาใช้ใหม่ แค่นี้เกาะสมุยของเราก็จะเป็นเกาะที่สะอาดสวยงาม พร้อมที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวที่จะกลับมาเยี่ยมเยือนบ้านของเราอีกนานเลยครับสำหรับวันนี้เวลาของผมก็หมดลงไปแล้วนะครับ ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ